สวัสดีครับผม น้องเจอ เอาจริง ดูตัวอย่าง The Expanse Osiris Reborn จบแล้วคือ โอ๊ย มือไม้สั่น อยากจะกด wishlist ให้ Steam ระเบิด เอาภาพกราฟิก Unreal Engine 5 Pro มาปุ๊บ โคตรจะอลัง เมืองโดมอวกาศ ซีนต่อสู้กลางศูนย์แรงโน้มถ่วง ฝุ่นกระจาย สเกลแม่งระดับหนังโรง แล้วฉากต่อสู้นี่โคตร Mass Effect ยิงกัน ม้วนหลบปาระเบิดกลาง Zero G เดี๋ยวนะ นี่เจอเล่นเกมหรือดูหนังบล็อกบัสเตอร์ แต่ที่โคตรว้าวคือเลือกเชื้อชาติได้ จะเป็น Earther Martian Belter กดได้หมด สำเนียงเปลี่ยน เควสเปลี่ยน เนื้อเรื่องเปลี่ยน เกมสาย RPG สุดหัวใจ อยากเล่นสาย Belter ขุดปมดราม่า หรือจะเอา Martian เท่ๆ ใส่ชุดเกราะเดินฟาดหัว NPC แล้วแต่เลยจ้า ทีมพัฒนาไม่ใช่ไก่กา Owlcat Games เขาทำ Pathfinder กับ Rogue Trader มาแล้ว เนื้อเรื่องในเกมคือโคตรลึก เควสลับเยอะ ดราม่าหนัก ตัวละครแต่ละคนในทีม จีบได้ ทะเลาะได้ ดราม่าระเบิดบ้านได้หมด สายเลือกผิด ระวังนะ ตายไวกว่าโดนบอสยิงจ่อหัวอีก ฉากสำรวจแม่งพีคจริง เดินย่านสลัมในเบล บาร์ใต้เปลือกดาว เควสโผล่มาให้ขุด lore ไปยันตรอกซอกหลืบ เกมผู้ใหญ่เน้นๆ มีทั้งประเด็นสังคม การเมือง การกดขี่ บอกเลยใครชอบเนื้อหาแซบเตรียมรับมือ แพลตฟอร์มครบ PS5 Xbox Series PC Steam ยังไม่ประกาศวันขายนะ แต่เจ้อขอเตือนกด wishlist ไว้เถอะ เดี๋ยวหลุดเทรนด์โดนสปอยเกมก่อนเพื่อน เดี๋ยวจะหาว่าเจ้อไม่เตือน สรุปแบบไม่ต้องคิดนาน The Expanse Osiris Reborn คือ Mass Effect สายดิบ โคตรไซไฟ เนื้อหาเข้ม ตัวเลือกวุ่นวาย เควสลึก ยิงมัน ดราม่าแน่น ผมน้องเจ้อครับ อย่าดูจนเพลินจนลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม #เรื่องเพ้อเจ้อเกมด้วยนะครับ แล้วเจ้อจะกลับมาเมาส์อีกในคลิปหน้า เจอกัน โชคดีทุกคน